นี่นะครับจะเล่าถึงดาราหญิงผิวสีนะฮะนั่นก็คือจอร์เจียนาแคมเบลนะครับเธอก็รับบทเป็นพนักงานนี่ฮะไปสัมภาษณ์งานที่ดีทรอยต์นะครับผม ในช่วงที่สัมภาษณ์เนี่ยเธอก็ไปเช่าบ้านพัก ถูกๆนะฮะอยู่ในย่านชุมชน เสื่อมโทรมนะครับผม เมื่อเธอเดินทางมาถึงบ้านหลังนี้เนี่ยเธอก็เจอผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเป็นชายแปลกหน้า
This is 476.
เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ก่อนแล้วนะครับ
Renting this place.
No, I booked it.
เป็นช่วงเวลาดึกดื่นมืดค่ำนะครับผมแล้วก็ย่านที่อันตรายนะครับผมเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
Yeah.
Let's go inside.
ครับผม แล้วก็ชายแปลกหน้าคนนี้
These idiots.
ก็เชิญให้เธอเข้ามาพักก่อนนะครับผมในคืนนี้ มันจะปลอดภัยกว่าแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ย ค่อยไป หาโรงแรมที่พักที่มันดีกว่านี้นะครับผม ระหว่างที่เธอเข้าไปพักเนี่ยเธอก็ไม่รู้นะฮะว่าในบ้านหลังนี้นี่ฮะ
I don't know if you
มันมีสิ่ง
this neighborhood.
แปลกประหลาดลึกลับแล้วก็ชวนสยองขวัญนะครับผมซ่อนอยู่นะ แต่หนังเรื่องBarbarianนะครับมีจุดเด่นนะครับที่การถ่ายภาพนะครับ มีการใช้มุมกล้องแปลกๆด้วยนะครับผม แล้วก็การจัด ไฟอึมครึมอะไรเงี้ยโดดเด่นนะแล้วทำให้ชวนสยองมากเลยนะครับรวมถึงนะฮะมีการใช้เลนส์กล้องแปลกๆด้วยนะฮะ แล้วได้ภาพมันแปลกใหม่นะครับผมซึ่งเป็นภาพแบบย้อนยุคยุคเก่ามีการใช้เลนส์กล้องที่มันแปลกๆด้วยตรงนี้ผมชอบนะไม่ค่อยเห็น หนังเรื่องไหนทำกันนะครับผมตรงนี้นะ ถือว่าสดดี ผมชอบด้านแรกผมชอบด้านที่สองนะครับบทหนัง เป็นบทหนังระทึกขวัญแห่งปีเลยนะฮะ คือยากที่จะมีเรื่องไหนมาเทียบได้ในปีนี้แนวระทึกขวัญนะครับผม บทหนังนี่โคตรเฉียบเลยฮะ ดีกว่า Smile และ Black Phone เนี่ยเยอะเลยนะครับผม องค์สุดท้ายอ่ะ โคตรพีคมากแล้วก็ประณีต เฉียบคมมากเลยอ่ะ แหลมแบบแทงคนตายนะบทหนังเนี่ยสุดยอด ผมมองว่านะ ประมาณแบบน้องๆ Get Out เลยนะฮะ ตอนหลังตอนท้ายเรื่องนะคนดูนะจะเดาอะไรไม่ออกเลยแล้วก็หักแล้วหักอีกหักแล้วหักอีกนะจนคนดูเนี่ย เซอร์ไพรส์คนดูแบบอ้าปากค้างแล้วก็ ตาค้างกันเลยนะฮะ ผมไม่แปลกใจนะที่นักวิจารณ์นะฮะจะชอบ แล้วก็Rotten เนี่ยฮะให้คะแนนความสดถึง 92% นะครับผมก็ ถูกต้องละนะครับต้องให้เขาตรงนี้นะครับ นะฮะ ตรงนี้ผมให้พิเศษนะบทหนังชอบมากนะครับผม ทีมนักแสดงนะ นักแสดงที่โดดเด่นจะมีอยู่2คนนะครับดารานำชายคือจัสตินลองนะครับผมตอนนี้เขาอายุเยอะแล้วนะฮะจัสตินลองเนี่ย เรื่องสุดท้ายที่เขาโดดเด่นอยู่นะฮะในวงการฮอลลีวูดแล้วก็เป็นหนังสตูดิโอใหญ่อ่ะ มันก็คือเรื่อง Drag Me to Hell นะ10 กว่าปีแล้วนะฮะ เรื่องนั้น แล้วก็ตอนนี้เขาอายุเยอะเริ่มเยอะแล้วแต่ฝีมือการแสดงเนี่ยยังดีอยู่เลยนะฮะ ยังแสดงอารมณ์แห่งความหวาดกลัวซึ่งเขาถนัดมากเลยฮะ เมื่อก่อนก็ Jeepers Creepers นะครับผม Drag Me to Hell หนังแนวอย่างเงี้ยเข้าทางเขามากเลยแล้วก็ เป็นธรรมชาติเขารู้ว่าจะต้องแสดงยังไงนะถึงจะทำให้คนดูอ่ะรู้สึกอินได้นะครับผมส่วนที่เซอร์ไพรส์นะฮะจอร์เจน่าเคมเบลนี่โอ้โห แบกหนังนะครับผมแล้วก็สุดยอดจริงอ่ะผมว่าสุดยอดจริงนะก็คือ เหมือนกับไม่ใช่ดาราน่ะ เหมือนกับเป็นชาวบ้านอะไรเงี้ยเธอเล่นชาวบ้านธรรมดาปกติทั่วๆไปเลยนะธรรมชาติมากๆเลยนะฮะผมดูตอนแรกเนี่ยผมอ่ะรู้สึกว่าไม่รู้จะเอาดารามาจากไหนอ่ะมาเล่นน่ะ แล้วก็ธรรมชาติมากแล้วก็ เธออยู่จนถึงตอนสุดท้ายเลย แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยมันเป็นอารมณ์พลิกนะครับระหว่างความกลัวกับความซึ้งนะครับผมกับความดราม่านะ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะแล้วเธอก็เล่นได้ดีมากนะครับผม เป็น masterpiece ของเธอเรื่องหนึ่งเลยจอร์จิน่าเคมเบลเนี่ย นะครับถ้าเกิดเป็นหนังแนวอื่นนะคงจะได้เข้าชิงออสการ์บ้างนะครับผมแต่อันนี้เป็นแนวระทึกขวัญไงไม่ใช่ทางของออสการ์แต่ว่ายอดเยี่ยมยกนิ้วให้นะ ชอบนะครับ ความสนุกตามแนวหนัง ก็ผมบอกแล้วว่า บทหนังอะแห่งปีอะฮะแนวระทึกขวัญอย่างเงี้ยดีกว่าพวกสมัยอีกอะ ไม่ต้องถามนะฮะสนุกมากเลย นี่ขนาดผมดูแบบในคอมพิวเตอร์นะ ยังไม่ได้ดูในโรงหนังนะโรงหนังเนี่ยเสียงภาพจอใหญ่เห็น สีหน้าค่าตานะครับผมมืดๆบรรยากาศได้เนี่ยไม่รู้จะสนุกขนาดไหนนะผมเสียดายนะฮะ ที่ทางโรงหนังอ่ะแล้วก็ทางดิสนีย์นะครับไม่เอาฉายโรงเรื่องนี้ห้ามพลาดนะความสนุกนะครับเรื่องนี้ต้องดู สนุกมากเลย ดูใน stream เนี่ยโอเคอยู่นะครับผมย่อยง่ายไม่ยากนะฮะ หนังอย่างนี้นะเห็นนักวิจารณ์ให้สดเนี่ย 92% เนี่ยดูไม่ยากนะครับผมดูง่าย แบบหนังสยองขวัญทั่วๆไปนี่นะครับแนว thriller ระทึกขวัญ ไม่ยากแนะนำให้ดูเลยคนไทยย่อยง่ายต่อมานะครับ ความคุ้มค่านะครับผม คุณภาพอย่างนี้นะฮะบทหนังอย่างนี้การแสดงแบบนี้ความสนุกแบบนี้นะฮะ แล้วลงใน stream อะฮะห้ามพลาดนะครับคุณภาพอย่างนี้นะฮะ ดูในโรงอ่ะยังโคตรคุ้มเลยครับผมดูใน stream นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมคุ้มมากเลยฮะเจ๋งมาก ในโลกนี้นะไม่มีความรักใดนะจะยิ่งใหญ่เท่ากับความรักของพ่อและแม่นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็ตอนจบเนี่ยมันจบแบบซึ้งแล้วก็ประทับใจนะครับผมมันทำให้หนังเรื่องนี้อ่ะ ตรึงได้นะฮะตอนจบดีมากเลยแล้วก็ตรึงคนดูออกจากโรงเนี่ยแบบสตันนะ แล้วก็สิ่งที่คนดูนึกคิดไปอารมณ์อ่ะมันเปลี่ยนไปเลย อารมณ์มันพลิกผันไปเลยฮะจากอารมณ์หนึ่งไปอีกแบบหนึ่งในตอนจบเยี่ยมมากนะฮะ ดูเลยนะฮะห้ามพลาดนะครับแฟนหนังระทึกขวัญนะครับผมโอเคนะ